วันนี้เราจะมาทำไกด์บอส rare ด่านสุดท้ายของ patch ปัจจุบันนะครับสำหรับ rare ด่าน 59 หรือไต้ฝุ่นแครงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านนะครับที่มี mechanic ค่อนข้างเยอะบอสทั้ง 3 ตัวมีวิธีการเล่นทั้งหมดเลย แต่ละตัวเนี่ยจะมี mechanic ยังไงบ้างไปดูกัน ในบอสตัวแรกนะครับจะมี mechanic หลักๆ คือการดูเห็ดทั้งหมด 3 สีนะครับจะแบ่งเป็นเห็ดแดง เห็ดเขียว และเห็ดม่วงนะครับภาพประกอบจะแปลกๆหน่อยนะครับในด่านนี้นะครับโดยหลักๆเนี่ยเราห้ามตีเห็ดเขียวเด็ดขาดเลยครับโดยในเกมจะประกาศกลางจอแบบนี้นะครับยิ่งเราตีเห็ดเขียวบอสยิ่งโกรธเพราะบอสโกรธจะใช้ skill กลุ่มนะครับค่อนข้างรุนแรงเลยอย่างจังหวะนี้นะครับบอสจะประกาศว่าให้เราตีเห็ดสีม่วงเพื่อแก้ความโกรธของบอสนะครับตรงกลางจอข้างล่างนะครับจะมีเกจสีแดงอยู่นะครับบอกว่าบอสนะโกรธถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วโดยจะแก้ด้วยการตีเห็ดสีม่วงนะครับแต่เห็ดสีม่วงเนี่ยจะมีทั้งหมด3อันต้องใช้ให้ดีๆนะครับโดยเห็ดสีม่วงนะครับจะอยู่ตามมุมของ map นะครับทั้งหมด3อันตาม3ทิศเลยเพราะฉะนั้นนะครับการจะใช้เห็ดสีม่วงเนี่ยควรรอเกจใกล้เต็มก่อนนะครับต่อไปเห็ดสีแดงนะครับเห็ดสีแดงนะครับจะมาตอนที่บอสเหลือเลือด8หลอดแล้ว3หลอดนะครับในจังหวะที่เห็ดสีแดงเกิดนะครับทุกคนควรรีบไปตีเห็ดสีแดงให้แตกก่อนนะครับถ้าเห็ดสีแดงไม่แตกนะครับเราจะโดน damage เป็นวงกว้างค่อนข้างรุนแรงนะครับ skill นี้นะครับ damage รุนแรงมากควรวิ่งหลบนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับบอสจะทำการคำรามเพื่อโจมตีรอบๆตัวนะครับ skill คำรามของบอสเนี่ยไม่ค่อยมี damage รุนแรงมากนะครับนอกเหนือจากเห็ด3สีนะครับ skill อื่นๆของบอสค่อนข้างจะคล้ายๆมิโนทอร์เลยก็คือการตีและการตวัดไปรอบๆตัวนะครับเพราะอย่างนั้นนะครับ skill ในการพุ่งหลบจะค่อนข้างใช้หลบง่ายนะครับสำหรับบอสตัวนี้ skill อะไรก็ตามนะครับที่ชาร์จแบบนี้สีแดงๆวงอย่างเงี้ยให้หลบทุก skill นะครับเพราะมันแรงมากเพราะแต่ละ skill อาจจะมี damage มากกว่า 100,000เลยนะครับในระหว่างที่ตีบอสนะครับก็พยายามสังเกต map ดีๆนะครับถ้ามีเห็ดสีเขียวตรงไหนควรลากบอสออกจากตรงนั้นนะครับอย่างในจังหวะนี้นะครับค่อนข้างพลาดเลยเพราะว่าเราลากบอสมาอยู่บริเวณเห็ดเขียวทำให้เกจความโกรธของบอสเต็มหลอดนะครับเวลาเราตีมันพลาดไปโดนพอเกจเต็มหลอดนะครับบอสจะทำการเรียกพายุออกมาเป็นสีเขียววงกว้างค่อนข้างมี damage รุนแรงเลยนะครับอย่างในจังหวะนี้ผมใช้ท่าไม้ตายอมตะก็เลยไม่เป็นอะไรพอหลังจากที่บอสใช้พายุพิษเสร็จนะครับบอสจะกลับมาเกจเหลือเท่าเดิมหลังจากนั้นบอสก็จะใช้ skill วน loop เหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะถ้าเราจำ pattern ได้บอสตัวนี้ก็ไม่ค่อยยากนะครับส่วนนี้จะเป็นเห็ดแดงอีกอันนะครับบอสจะปล่อยเห็ดแดงอย่างที่บอกไปนะครับคือตอน8หลอดและ3หลอดนะครับเหมือนเดิมครับก็ต้องรีบตีเห็ดแดงให้แตกก่อนนะครับสรุปแล้วนะครับบอสตัวแรกวัวทำฟาร์มบอสตัวนี้ก็มี mechanic ประมาณนี้นะครับโดยหลักๆแล้วครับต้องระวังเรื่องของเห็ดสีเขียวและ manage การใช้เห็ดสีม่วงให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับถามว่า damage ที่บอสสร้างหลังจากการโกรธนั้นแรงไหมก็แรงระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ one hit dead นะครับก็คือไม่ได้การันตีตาย 100%นะครับเพราะฉะนั้นสามารถรับได้เหมือนกันถ้าเป็นไปได้ก็ระวังให้หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างรุนแรงกรณีที่เลือดเราเหลือน้อยและฮิวไม่ทันอาจจะเสียชีวิตได้เลยก็ได้สำหรับตีนี้ของผม damage ค่อนข้างรุนแรงก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเกมนี้มันยื้อนานนะครับบางทีอ่ะเห็ดม่วงมันไม่พอใช้เพราะมันมีแค่3อันเนาะกรณีที่ปาร์ตี้ damage ไม่ถึงนะครับอาจจะทำให้ผ่านด่านนี้ได้ลำบากมากก็ได้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าบอสตัวเนี้ยมันค่อนข้างยากกว่าบอสตัวที่2อีกนะก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบอสน้องบัวตัวแรกนะครับ สำหรับ map ที่2นะครับจะเป็น Minotaur Duel Gunner นะครับส่วนตัวใน map นี้นะครับกรณีที่เรามีแท้งเนี่ยมันจะทำให้ผ่านด่านค่อนข้างง่ายมากเพราะว่าสามารถดึงบอสได้ตลอดเวลาสำหรับบอสตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษนะครับสิ่งสำคัญคือพยายามหลบ damage ที่เป็นวงกว้างสีแดงที่เขาประกาศไว้อย่างนี้นะครับเพราะโดยรวมบอสตัวที่2เนี่ยเขาไม่ได้ค่อยมี mechanic อะไรมากมายนอกจาก damage มันค่อนข้างรุนแรงอย่างเดียวเลยใน phase 1ของบอสตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนอกจาก damage ที่มันรุนแรงแล้วอีกอย่างคือการเรียกลูกน้องที่ออกมารบกวนคนอื่นนะครับในส่วนการเรียกลูกน้องของบอสตัวนี้นะครับผมไม่มั่นใจเลยว่าเขาเรียกมาจากกรณีอะไร แต่ผมคิดว่าน่าจะเกิดกับเรื่องของเวลานะเพราะเท่าที่สังเกตนะครับบอสสามารถเรียกลูกน้องออกมาได้เรื่อยๆนะครับสิ่งสำคัญคือแท้งต้องไปดึงลูกน้องมาด้วยนะครับเพื่อให้ลูกน้องเนี่ยไปโดนตีพร้อมกับบอสเลยเพราะอย่างนั้นนะครับเพื่อนในทีมอาจจะต้องตีลูกน้องไปด้วยตีแยกกับบอสอาจจะทำให้เสียเวลามากในด่านนี้และเมื่อเลือดบอสเหลือประมาณ7หลอดนะครับจะเข้าสู่ phase 2ใน phase 2นะครับบอสจะมี skill เล็งเป้านะครับใครก็ตามที่โดนประกาศนะครับกลางจอบอสจะยิงกระสุนไปหาคนนั้นแล้วติด stun นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับแท้งควรดึงบอสให้ได้ตลอดเวลาอย่างจังหวะเมื่อกี้คือผมพลาดเพราะว่าผมไปดึงลูกน้องมาแล้วทำให้บอสหลุดจาก provoke ของผมนะครับซึ่ง skill เล็งเป้าของบอสเนี่ยใน phase 2เนี่ยเขาจะใช้ตลอดเวลาเลยนะโดยจะแบ่งเป็น2 skill นะครับ skill พื้นไฟแล้วก็ skill ยิงกระสุนเป็นระเบิดแบบเมื่อกี้นะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่า damage skill เมื่อกี้มันไม่ได้รุนแรงมากแต่ที่สำคัญคือมันติด stun นั่นเองหลังจากที่บอสใช้ skill เล็งเป้านะครับประมาณ 2-3 ทีบอสจะทำการยิงกระจายไปทั้ง map นะครับแบบนี้นะครับและตามด้วย skill คำรามนะครับซึ่ง damage โดยรวมเนี่ยไม่ถือว่าแรงนะครับโดยหลักๆแล้วนะครับใน phase 2เนี่ยบอสจะเพิ่ม mechanic แค่การเล็งเป้าแล้วก็โจมตีกระจายทั่ว map นะครับนอกนั้นก็จะวน loop เหมือนบอส phase แรกเลยโดยเท่าที่ผมสังเกตนะครับในการเล็งเป้าของบอสเนี่ยจะยิงทั้งหมด4ทีและตามด้วยการยิงกระสุนกระจายไปทั่ว map นะครับในกระสุนที่บอสยิงมานะครับบางทีเนี่ยเรากระโดดหลบก็จริงแบบอาจจะขึ้นว่าเราไม่ได้โดน damage ก็จริงนะครับแต่เราก็ติดสถานะ stun อยู่ดีเดี๋ยวลองสังเกตช่วงจังหวะนี้นะครับจะเห็นว่าผมอะกลิ้งหลบทันพอดีนะแต่ก็ยังติดสถานะ stun อยู่ดีเห็นปะครับคือไม่โดน damage นะติดสถานะ stun ถ้าเป็นการ stun ที่ค่อนข้างนานเลย แต่บางครั้งเช่นจังหวะเนี่ยนะครับผมก็ไม่โดน stun นะครับไม่รู้ว่าเพราะกดท่าไม้ตายทันหรือเปล่าก็ไม่รู้สำหรับบอสตัวนี้นะครับในการเข้า phase 3เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเลือดบอสเหลือประมาณ3หลอดนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับใน phase 3เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนอกจาก damage ของบอสมันแรงขึ้นเฉยๆนะครับในตัวบอสเองก็ยังใช้ในการเล็งเป้าเหมือนเดิม4ครั้งแล้วค่อยๆยิงกระจายเหมือนเดิมเหมือนกับ phase 2เป๊ะเลยแต่ที่แตกต่างมาจากเดิมคือ skill ที่เขายิงกระจายไปทั่ว map นะครับไอยิงปืนไฟแบบนี้นะครับจะใช้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับปกติเนี่ยจะต้องยิงก่อน2ครั้งแล้วก็ทืบพื้นแล้วยิงอีก2ครั้งเพื่อยิง skill นี้นะครับแต่ตอน phase 3นะครับเขาจะยิงกระจายอย่างเงี้ย2ครั้งติดต่อกันเลยนะครับโดยรวมแล้วบอสตัวที่2ก็ประมาณนี้ครับส่วนตัวเนี่ยมันง่ายกว่าตัวแรกจริงๆนะตัวแรกคือ mechanic มันค่อนข้างเยอะว่าเราต้องจำว่าตีเห็ดอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่สำหรับตัวนี้มันแค่เราตีไปแล้วหลบไปเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากครับเหมือนแบบว่ามันเป็นด่านเอาไว้พักอะเราไปเจอด่าน3เพราะด่าน3นี่ค่อนข้างโหดกว่าด่านทุกด่านเลย ในส่วนของบอสไต้ฝุ่นนะครับบอสตัวนี้มันค่อนข้างมี damage ที่สูงเลย แล้ว skill ส่วนมากจะเป็นวงกว้างแบบเมื่อกี้นะครับแต่แอนิเมชันในการโจมตีของบอสตัวนี้นะครับลักษณะคล้ายมิโนทอร์นะครับทำให้เราสามารถกลิ้งหลบได้ง่ายขึ้น แต่ต้องบอกเลยครับทุก skill เนี่ยของบอสตัวนี้ที่มันเป็นการชาร์จตีนานๆเนี่ยอย่าไปรับ damage โดยตรงเด็ดขาดเพราะส่วนมากที่ผมลองโดนมัน damage หลักแสนหมดเลย ส่วนการตีปกติของบอสจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 นะครับถือว่าไม่ได้แรงมากนะ skill ที่ต้องระวังจะเป็น skill ที่เล็งทิศทางนะครับเช่น skill ปาไฟแบบนี้นะครับ นอกนั้นนะครับในบอสตัวนี้จะมี skill ที่ขัดการโจมตีค่อนข้างเยอะอย่างเช่นทุบเมื่อกี้แล้วก็มี skill stomp ที่แบบว่ากระทืบพื้นแล้วลอยๆอย่างอันนี้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับช่วงที่บอสเลือดเหลือประมาณ 9 หลอดต้นๆหรือประมาณ 8 หลอดนะครับบอสจะเริ่มเป็น phase 2นะครับแล้วเรียกโล่ออกมาเราต้องตีโล่ให้แตกนะครับ โดยสังเกตได้จากใต้หลอดเลือดนะครับจะมีหลอดเหลืองๆอยู่นั่นคือหลอดโล่ของบอสนะครับเพราะว่าถ้าเราตีไม่ทันนะครับบอสจะไล่ ultimate ออกมาซึ่ง damage รุนแรงมากและหลังจากโล่แตกนะครับบอสจะอัญเชิญ Orc อีกตัวหนึ่งออกมาซึ่ง Orc ที่ออกมาเนี่ยจะทำให้เราติดสถานะกลายเป็นตัวเหมือนจิ้งจอกนะครับโดยหลักการใครก็ตามที่โดน Orc ตัวนี้มันเล็งเป้านะครับจะกลายเป็นจิ้งจอกแบบนี้นะครับตอนเป็นจิ้งจอกเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะก็คือตีไม่ได้เดินช้าด้วยโดน damage อย่างเดียวนะครับและที่สำคัญครับระหว่างนั้นนะบอสจะใช้ direct charge ก็คือไอ้พุ่งต่อยอย่างเงี้ย damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับโดยบอสจะใช้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับแล้วจะวิ่งกลับมาตรงกลางเพื่อกระโดดไปหาใครสักคนนะครับแบบนี้เลยอันนี้คือเล็งเป้าที่ผมนะครับหลังจากกระโดดใส่จะทำการปัดรอบตัวนะครับ damage พายุเนี่ยจริงๆมันรุนแรงอยู่นะถ้าเป็นไปได้ควรหลบนะครับอย่างในฉากนี้ผมกดโล่ให้ตัวเองและเพื่อนนะครับก็เลยทำให้โดน damage ไม่เข้าเลยหลังจากนั้นนะครับบอสจะใช้ skill คำรามรอบ map นะครับซึ่งเป็น skill ที่รุนแรงมากถ้าเป็นไปได้ควรกดเกราะให้เพื่อนนะครับลองสังเกตจากเลือดเพื่อนในทีมดีๆนะครับลดค่อนข้างเร็วเลย หลังจากที่บอส battle cry คำรามเสร็จนะครับ skill ต่อไปคือเป็น direct charge ทุกครั้งที่บอสใช้ direct charge อะให้คิดไว้ว่ามันต้องใช้ 3 ครั้งนะครับมันเป็น skill ประเภทวิถีที่แบบว่าหลบค่อนข้างง่ายเลยแต่ต้องหลบก่อนนะครับเพราะว่าต้องบอกว่า hitbox มันกว้างกว้างมากๆเลย hitbox ไอ้ skill เนี่ยโดยรวมๆแล้วนะครับ phase 2 skill ก็จะอยู่ประมาณนี้ที่จะออกมาเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการโจมตีแบบ loop เดิมวนไปเรื่อยๆนะครับอ๋อแล้วมีอีกหนึ่ง skill นะครับที่ค่อนข้างรุนแรงเลยเป็น skill ที่คำรามไปข้างหน้านะครับรู้สึกว่า damage ค่อนข้างแรงเพราะเห็นมีอยู่ตาหนึ่งเพื่อนในทีมโดนทีเดียวตายนะครับและในช่วงประมาณ4หลอดจะมีอีกหนึ่ง skill ด้วยนะครับที่บอสจะทำการเรียกพายุออกมาเป็นพายุไฟนะครับ โดย skill พายุไฟนะครับจะหลบได้ด้วยการอยู่ประชิดกับบอสนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการปล่อยพายุไปรอบๆตัวในระยะประชิดเนี่ยเราจะไม่โดน และหลังจากนั้นนะครับตอนที่บอสเหลือเลือดประมาณใกล้3หลอดหรือ3หลอดแล้วจะเข้าสู่ phase 3นะครับซึ่งเหมือนเดิมเลยครับบอสจะทำการเชิญ Orc 1ตัวและจะทำการสร้างโล่ให้ตัวเองนะครับเราต้องตีโล่ให้แตกก่อนนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับพอเข้าสู่ phase 3จะลักษณะเหมือน phase 2เลยโดยการที่บอสจะสร้างโล่ออกมาถ้าตีไม่ทันก็จะโดน ultimate บอสนะครับและหลังจากตีตายปุ๊บก็จะอัญเชิญ Orc ออกมาเหมือนเดิมนะครับในระหว่างที่บอสเรียก Orc ออกมาเพื่อเสกให้กลายเป็นจิ้งจกนะครับเอ้ยจิ้งจอกนะครับบอสจะทำการชาร์จโจมตี 3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับแต่ใน phase 3ที่ต่างมาจากเดิมเนี่ยนอกจากต่อย 3 ครั้งแล้วบอสยังมี combo อย่างอื่นด้วยเช่นพุ่งมาเสร็จแล้วก็ฟาดนะครับอย่างเช่นจังหวะนี้ครับคือเดี๋ยวบอสจะพุ่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะมีการเล็งเป้าฟาดอีกครับซึ่ง damage มันแรงมากและที่สำคัญคือใน phase 3เนี่ยบอสจะใช้ skill ค่อนข้างถี่นะครับลองสังเกต phase 2เนี่ยเขาแค่ต่อยอย่างเดียวนะครับไม่มีการคำรามหรืออะไรมากเลยนอกจากนี้บอสจะทำการสุ่มเรียกพายุไฟโจมตีระยะไกลตลอดเวลาอีกด้วย แบบนี้นะครับซึ่งมันไม่รู้ว่าจะเรียกมาตอนไหนนะเท่าที่สังเกตคือมันเหมือนจะเรียกก็เรียกครับในท่าพายุไฟเนี่ยคือหลักๆพายุไฟเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าโซนในการยืนพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างน้อยกว่าเดิมครับเพราะว่าถ้าเด้งออกไปบริเวณที่มีพายุไฟนะครับก็จะโดน damage ที่รุนแรงมากนะครับโดยรวมแล้วสำหรับบอสตัวไต้ฝุ่นแครงตัวนี้ก็จะมี Mechanic ประมาณนี้นะครับ จริงๆ ถ้ารู้หลักการ mechanic เนี่ยผมคิดว่า Manticore ยากกว่านะ เว้นแต่แค่ว่าไอตัวนี้ skill โดยรวมเนี่ยมันแรงแรงกว่า Manticore เยอะเลย อย่าง Manticore เนี่ยมันมีทั้งใบเอย slow เอยแถม one hit dead อีกอะแถมต้องมีการหลบ golem อีกด้วยเลยคิดว่าไอตัว Manticore เนี่ยยากกว่าไต้ฝุ่นสรุปแล้วนะครับด่าน rare ทั้งหมดนี่ก็รู้สึกว่าที่ยากสุดแล้วแบบ mechanic ที่มันเยอะสุดอะผมยกให้ Manticore จริงๆนะในด่าน rare อันนี้นะครับมีโอกาสที่เราจะโชคดีเปิดหีบได้สีม่วงด้วยนะครับเช่นแบบนี้นะครับผมได้มาแถมตรงสายซะด้วยสีแดงด้วยนะแจ่มเลยสำหรับด่าน rare บอสตอนนี้ก็จะมีสุดที่เพียงเท่านี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น Sea Dragon แล้วนั้นผมลงแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ผ่านติดอยู่ที่ด่าน4ค่อนข้างลำบากเลย ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ